สิบสอง สถานที่ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ หนึ่ง วัดหรือสถานที่สำหรับปฏิบัติพิธีกรรมทางศาสนาเว้นแต่เป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมทางศาสนา สอง สถานบริการสาธารณสุขของรัฐสถานพยาบาลและร้านขายยายกเว้นบริเวณที่จัดไว้เป็นที่พักส่วนบุคคล สาม สถานที่ราชการรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานอื่นของรัฐยกเว้นบริเวณที่จัดไว้เป็นที่พักส่วนบุคคลหรือสโมสรจัดเลี้ยงตามประเพณี สี่ สถานศึกษายกเว้นบริเวณที่จัดไว้เป็นที่พักส่วนบุคคลหรือสโมสรจัดเลี้ยงตามประเพณีหรือสถานที่สอนการผสมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ได้รับอนุญาต ห้า สถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงหรือร้านค้าในสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง หก สวนสาธารณะของทางราชการรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานอื่นของรัฐที่จัดไว้เพื่อการพักผ่อนของประชาชนโดยทั่วไป เจ็ด พื้นที่ประกอบกิจการโรงงานยกเว้นการบริโภคที่เป็นขั้นตอนของการผลิตหรือรักษามาตรฐานของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แปด บนทางในขณะขับขี่หรือในขณะโดยสารอยู่ในรถหรือในขณะอยู่บนรถ เก้า พื้นที่ที่อยู่ในกำกับดูแลและใช้ประโยชน์ของราชการรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานอื่นของรัฐยกเว้นบริเวณที่จัดไว้เป็นที่พักส่วนบุคคลหรือสโมสรจัดเลี้ยงตามประเพณี สิบ สถานีรถไฟหรือในขบวนรถที่อยู่บนทางรถไฟ สิบเอ็ด สถานีขนส่ง สิบสอง ท่าเรือโดยสารสาธารณะและบนเรือโดยสารสาธารณะ